สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับสำหรับวันนี้ ก็มาพบปะพูดคุยกัน ก็จะเห็นว่าพวกเราคนไทยนะครับ เริ่มมีรอยยิ้มปรากฏขึ้นนะวันสองวันนี้นะครับ หลังจากที่ ในหลวงได้โปรดเกล้านะครับ แต่งตั้งคณะรัฐมนตรี ชุดใหม่แพทองธารนายกท่านแพทองธารชุดที่หนึ่ง นะเมื่อวานนะครับ ก็โปรดเกล้าลงมาเรียบร้อยนะครับ ก็เห็นหน้าค่าตาคณะรัฐมนตรี นะส่วนใหญ่ก็เป็นไปตามโผที่ทางสื่อมวลชนได้ แจ้งไปแล้วนะครับ ก็มีพรรคที่เพิ่มเข้ามา แล้วก็มีพรรคที่เปลี่ยนไป ในชุดของท่านนายก เศรษฐานะครับ ก็มีการเปลี่ยนนะครับ ในชุดของนายกแพทองธาร ก็ไม่มีประชารัฐพลังประชารัฐนะครับ แต่มามันมีมาเงาประชารัฐอยู่ นะ10 กว่าท่าน แล้วก็มีพรรคประชาธิปัตย์มาเสริม ก็เห็นการที่เราเห็นบรรยากาศแห่งความปรองดอง นี่คือความปรองดองครับ มันเป็นสัญลักษณ์แห่งความปรองดอง เมื่อก่อนเนี่ยเราจะไม่เห็นเลยครับรูปธรรมมีแต่นามธรรมมีแต่พูดบอกว่าอยากให้คนไทยปรองดองกัน ชาติบ้านเมืองจะได้เดินต่อได้นะมันไม่มีการปฏิบัติ แต่ครั้งนี้นะครับเห็นเป็นรูปเป็นร่างนี่คือการปรองดองครับ นะลดเอาความเห็นต่างเนี่ยลดลงแล้วก็หาส่วนร่วมที่มีเป้าประสงค์ตรงกันนะ แล้วก็มาจับมือกันเพื่อขับเคลื่อน ประเทศชาตินำพาประเทศชาติ ฝ่าวิกฤตนะทั้งวิกฤตที่มาเป็นวิกฤตของโลก นะวิกฤตโลกที่มันเกิดจากอิทธิพลที่มันเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับ เรื่อง ราคานะวัตถุดิบต่างๆนะครับ เรื่องน้ำมันเรื่องอะไรเนี่ย มันเกิดจากภาวะของโรค ของโลกโลกไม่ใช่โรคนะ เกิดการสงครามทางตะวันออกกลาง สงครามของรัสเซียกับยูเครนอย่างเงี้ยมันมีผล ทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยมันขึ้นมันทำให้ราคาน้ำมันมันสูงขึ้น ภาวะเสี่ยงนะคนก็กลัวสงครามครับก็ทำให้ราคาทองคำมันสูงขึ้น นั่นแหละนะครับมีผล มันเมื่อมีผลอย่างเงี้ยทีนี้ถ้าเราขาดหัวใช่ไหมล่ะถ้าเราเอาแต่ความ เห็นส่วนตัวมาเป็นหลัก นักการเมืองขัดแย้งกัน หาคนที่จะมาทำหน้าที่ฝ่ายบริหารเนี่ยใครขึ้นมาก็โดน ใครขึ้นมาก็โดนอย่างเงี้ยนะครับมันจะไปได้ไงมันไม่มีหัวครับ หัวไม่ส่ายหางมันจะกระดิกได้ยังไง ประชาชนชาวรากหญ้าพวกเราจะอยู่ได้ยังไงนะครับถ้าหากว่าหัวโดนตัด หน้าเอาหัวอะไรมาโดนตัดโดนฆ่าโดนทุบโดนแกงหมด นี่ก็เป็นสิ่งที่ดีครับแนวโน้มที่ดี แต่ก็ยังไม่วายนะครับก็ยังไม่วายมีคนกลุ่มหนึ่งที่เสียผลประโยชน์ ก็เหมือนเดิมนะครับก็ออกมาดิ้นออกมาคัดค้านออกมาโจมตี มันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ ขอให้เสียงส่วนใหญ่ครับคนส่วนใหญ่ในประเทศเห็นชอบร่วมกันคนส่วนใหญ่ในประเทศมีความสุข ในที่สุดคนส่วนน้อยที่คอยจ้องที่จะร้องคอยจ้องที่จะคัดค้านน่ะเดี๋ยวก็ไม่มีที่ยืนเอง ความถูกต้องหรือความยุติธรรมมันเกิดจากความเห็นชอบของคนส่วนใหญ่ใช่ไหม คนที่เอาความคิดเห็นของตัวเองจับประเด็นเล็กๆน้อยๆมาว่ามาโจมตีมาคัดค้านเขาเนี่ยผมว่าอีกสักหน่อยนะกรรมมันจะตามสนองคือจะไม่มีที่อยู่ในสังคมหาจุดยืนในสังคมจะไม่ได้ ก็นักร้องทั้งหลายนะครับโปรดระมัดระวังด้วย อย่าได้นั่นนะครับสังเกตดูนะครับสังเกตดูว่าผู้สื่อข่าวเดี๋ยวนี้เริ่ม ช่องหลักเขาไม่ให้ความสนใจแล้วนักร้องทั้งหลายเนี่ย มันก็มีช่องเล็กๆน้อยๆนะครับไปให้ความสนใจนะอีกสักหน่อยนะครับคงจะไม่มีใครใส่ใจหรอก นะเพราะว่าใครจะไม่ต้องการความสุขใครจะไม่ต้องการอนาคตที่มันมองเห็นอนาคตทางไปของอนาคตใช่ไหม นั่น สิ่งที่ดีกันช่วงนี้นะครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเริ่มเห็นชัดเจนว่าโครงการที่ประชาชนส่วนใหญ่รอ ผมเชื่อว่าประชาชนส่วนใหญ่เขารอ เขามีความหวัง เขามีความหวังครับเงินดิจิตอลวอลเล็ต หรือจะเรียกอะไรก็ตาม นะหลังจากที่ได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งรัฐมนตรีเรียบร้อยนายกเมื่อคืนก็มีการแถลงเรียบร้อยว่าการดำเนินการดิจิตอลวอลเล็ตจะทำยังไง จะมีกี่ขยักจะทำอย่างไร ต่อไปเริ่มเห็นรูปร่างชัดเจน นี่ก็ คงเดือนนี้แหละครับนะเดือนนี้แหละครับก็คงจะมีเงินมาอัดฉีดในตลาดนะครับทำให้กระตุ้นเศรษฐกิจการหมุนเวียนในเศรษฐกิจในประเทศไทยก็คงจะดีขึ้น ในภาวะที่เงินค่าเงินบาทแข็งค่าอย่างนี้นะครับถ้ามีเงิน 10,000 บาทมาตรงนี้แหละถูกจังหวะเลยครับ ในภาวะที่ค่าเงินของเราเนี่ยมันแข็งค่าขึ้นมานะ พอรัฐบาลเอาเงินก้อนนี้ยัดลงมาเนี่ยนะครับโอ้โห เงินแสนกว่าล้านเนี่ยนะครับแสนกว่าล้านลงมาในตลาดเนี่ยผมว่ามันเข้าจังหวะพอดีอะไรจะเหมาะเจาะขนาดนี้ นะค่าเงินบาทมันแข็งค่าที่สุดในเอเชียในขณะนี้ใช่ไหม ถ้าเดือนนี้ออกมาเอาเงินกระตุ้นเศรษฐกิจดึงดันออกมาคราวนี้แหละครับ นะพายุหมุนเศรษฐกิจที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจที่ทางรัฐบาลที่มองไว้ว่าจะ 2-3 รอบหรือ4 รอบ ผมว่ามันจะได้ผลเกินคาดนะ <laughs> นี่แหละ <laughs> มันเป็นความสุขของคนไทย นะความสุขคนไทย นะแล้วก็มันจะแผ่ นะแผ่บุญไปถึงไหนล่ะครับ เมื่อเศรษฐกิจไทยดีนะครับแรงงานต่างด้าวนะครับแรงงานต่างชาติต่างด้าวเนี่ย ที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย ก็จะได้รับอานิสงส์ด้วย นะเมื่อเศรษฐกิจไทยมันมั่นคงนะครับรายได้เศรษฐกิจไทยมั่นคงมีเงินหมุนเวียนในตลาดเยอะ นะกิจการต่างๆธุรกิจต่างๆมันก็จะกระเตื้องขึ้นผู้ใช้แรงงานครับก็จะมีความมั่นคงในอาชีพมากขึ้น นี่แหละเป็นสิ่งดีนะเพื่อนบ้านของเรานะครับ เราถือว่าเขาเป็นเพื่อนบ้านหมดนะ เวียดนามเขมรลาวพม่ามาเลเซีย นะข้างบนก็ประเทศจีนนะ เราถือว่าเขาเป็นเพื่อนบ้านเราหมด แต่ส่วนเขาจะนับถือว่าเราเป็นเพื่อนบ้านเขาหรือไม่เราไม่สนเลยนะครับเราเอาน้ำใจอันดีเนี่ยให้เขา ถ้าคนไหนที่เรายื่นไมตรีให้แล้วมันไม่ ยื่นไมตรีตอบกับเราเราก็จดจำไว้แล้วก็ สกัดออกนะเราก็สกัดออกตัวไหนไม่ดีเราก็สกัดออกเราก็ไม่คบ <laughs> เราต้องจดจำเราก็ต้องดูให้มันดีวิเคราะห์ให้มันชัด นะเราจะไม่หลับหูหลับตาใจดีกับใคร <laughs> คนไทยต้องดู อย่างไอ้เขมรในตัวร้ายที่มันด่าอยู่เนี่ยที่มันมาพูดเล่นมันมาเล่นเบื้องสูง นะไอ้พม่าปากแจ๋วนะไอ้ลาวที่มัน ตัวไหนที่มันนะชอบบูลลี่ประเทศไทยนะ ที่มันหาว่าประเทศไทยนี่ไปแย่งดินแดนมันมาเนี่ยไม่รู้ภาคอีสานตกไปเมืองขึ้นมันอยู่สังกัดบ้านมันตั้งแต่เมื่อไหร่ นะฝั่งเนี้ยฝั่งโขงฝั่งเนี้ยที่ว่าพวกเราอยู่เนี่ย ไม่รู้มันไปเป็นเมืองมันไปตกเป็นเมืองขึ้นไปอยู่กับลาวตั้งแต่เมื่อไหร่ไอ้ลาวแดงตัวนั้นแหละ นะใส่ชุดซะอย่างดีเลยเป็นชุดพนักงานของรัฐเลย นะ มันพูดซะได้บอกว่าถ้าไม่อีสานไม่แยกมาเนี่ยเจริญแล้วแต่ภาคอีสานโว้ยมาดูหน่อยว่าภาคอีสานกับเมืองของแกที่แกอยู่เนี่ย เอาแค่อำเภอก็ได้อำเภอที่อยู่ข้างเคียงอยู่ริมโขงเนี่ยนะ หาเมืองในฝั่งลาวมาเทียบสิมาแข่งสิ <laughs> นะเราเห็นแล้วเราก็ขำ <laughs> ขำคนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราว นะครับขอให้พวกเรานะครับรักกันมากๆครับคนไทยครับอย่าเอาความคิดส่วนตัวนะครับมาขัดแย้งกัน นะให้คนที่เขาไม่หวังดีนะครับนะเยาะเย้ยถากถางเราได้ คนไทยรักกันสักอย่างครับทุกอย่างมันก็จะเป็นไปได้นะ รักและสามัคคีกันไว้คนไทยอย่าทิ้งกัน นะ รักและสามัคคีกันไว้คนไทยต้องถึง จุดหมายที่มีความสุขร่วมกันแน่นอนนะครับ ขอทุกคนมีความสุขครับ ความปรารถนาดีจากช่องทีใครทีมันชาแนล อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าข้ามโฆษณานะ ขอบคุณครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ